อาหารค่ำวันขอบคุณพระเจ้า ดีจังเลย ว้าว ไก่งวงนั่นน่ากินสุดๆ ฉันคิดว่าโรบินไม่ทันสังเกตเห็นใช่นะ ระวังบีสทำตัวดีๆสิ บีสขอไก่งวงสำหรับสองที่ อืม น่าอร่อย เดี๋ยว ไก่งวงไปไหนแล้วล่ะ บีส เธอต้องแบ่งให้เบลกินด้วยนะ แย่ที่สุด บีส ทำตัวดีๆระหว่างที่เบลไปเข้าห้องน้ำนะ เธอยังหิวอยู่หรอ เค้กน่ากินสุดๆ ไม่นะ เลอะเทอะหมดเลยอ่ะ เธอต้องแก้ไขเรื่องนี้นะบีส เย้ บีสทำอาหารสำหรับทุกคนเลย สุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้านะทุกคน อันนี้คือขนมสำหรับกรุ๊ปกรุ๊ปใช่ไหมเจ้าหญิงเงือกน้อย ตู้ปลาของเขาต้องอยู่บนโต๊ะนั่นไม่ใช่หรอ โอ้ไม่ Robin เอากรุ๊ปกรุ๊ปไปแล้ว เธอต้องช่วยเขานะ ภารกิจช่วยกรุ๊ปกรุ๊ปเริ่มต้นขึ้นแล้ว เธอต้องแนบเนียนกว่านี้นะ เหมือนสายลับเลย เจ๋ง ระวังเจ้าหญิงเงือกน้อย เร็วเข้า ตอนนี้เขาไปแล้ว เธอต้องลองวิธีอื่นแล้วล่ะ โดดเลย กลุกกลุก ไม่ เขาเป็นของเจ้าหญิงเงือกน้อยนะ นั่นคือปลาน้อยของเธอเหรอ โรบิน โอ้ โรบินแค่อยากจะให้เขามีเพื่อนเท่านั้นเอง น่ารักจัง ว้าว มีคนกำลังฝึกเล่นสเก็ตน้ำแข็งอยู่นะ เอ้า ดูสิ ใครอยู่ที่นี่น่ะ ดูเหมือนเธอจะเล่นเป็นอยู่แล้วนะ น้ำแข็งมันลื่นน่ะ ระวังหน่อยนะ เธอโอเคไหม เจ้าหญิงเงือกน้อย ไม่ต้องห่วง ครั้งต่อไปเว้นระยะห่างกับเพื่อนๆหน่อยนะ มาลองกันอีกครั้ง ให้ทุกคนดูสิว่าใครกลับมา เดี๋ยวก่อน เธอจะไปไหนน่ะ เยี่ยมไปเลยเจ้าหญิงเงือกน้อย ระวังนะ เดี๋ยววูฟจะเจ็บตัว เกิดอะไรขึ้นน่ะ เธอวางแผนอะไรอยู่น่ะ ว้าว เหลือเชื่อไปเลย โอ้โอ้ นั่นอะไรนะ อ้าว สาวๆ พวกเธอโอเคไหมอะ เฮ้ย แล้วไป แค่ลื่นนิดหน่อยอะ <laughs> นิ่งไว้นิ่งไว้ ทำไมเธอไม่ขอความช่วยเหลือล่ะ ไม่นะ น้ำแข็ง เป็นชุดเลย ฉันคิดว่าเธอก็แค่อยากจะสนุกกับเพื่อนเท่านั้นเองน่ะ บางทีอาจมีวิธีอื่นที่พวกเธอสามารถเล่นด้วยกันได้ มาเร็ว แก้ปัญหานี้กัน หมายถึงหลังจากช่วยวูฟเสร็จแล้วน่ะ สู้เขาเจ้าหญิงเงือกน้อย เพื่อนๆมีเซอร์ไพรส์ให้เธอล่ะ มันคือเลื่อนนั่นเอง เธอชอบไหม มาลุยน้ำแข็งด้วยกันเถอะ เย้ เล่นวิดีโอเกมน่ะสนุกเสมอเลย ใช่ไหมบีส ดูสิ ราชินีหิมะและเจ้าหญิงเงือกน้อยเอารีโมทมาด้วย พวกเธอจะได้เล่นด้วยกันได้ ว้าวบีส ไม่เคยมีใครบอกเธอเหรอ ว่าการแบ่งปันคือการดูแลกันน่ะ แค่นั้นเหรอ เธอจะเล่นวิดีโอเกมจนเบื่อเลยใช่ไหมเนี่ย ว้าว เธอเก่งมากเลยสโนไวท์ โอ้ไม่ เธอจะไปหาบอลลูนอันอื่นได้ที่ไหนอีกล่ะ เอ้า ดูสิ บีส เขามีลูกบอลน่ะ บีสอยากเล่นคนเดียว เขาไม่รู้จักการแบ่งปันเอาซะเลย เธอไปเก็บลูกบอลสิ บีส เธอจะซื้อน้ำงั้นหรอ เหลือขวดน้ำแค่ขวดเดียวเท่านั้น โชคดีจัง ดูสิ อลิสดูเหนื่อยแล้วก็หิวน้ำมากอะ เธอจะแบ่งขวดน้ำของเธอให้กับอลิสใช่ไหม บีส เห็นแก่ตัวสุดๆ ดูเหมือนบีสกำลังทำให้ทุกคนไม่มีความสุข เย้ ราชินีหิมะและเจ้าหญิงเงือกน้อยกำลังจะจัดงานปาร์ตี้ โอ้ ตอนนี้เธออยากรู้ขึ้นมาแล้วงั้นหรอ เธอจะตามพวกเขาไปจริงๆหรอบีส ว้าว เป็นปาร์ตี้ที่ยอดเยี่ยมไปเลย มาเต้นกันเถอะ บางทีพวกเขาอาจจะลืมส่งคำเชิญมาให้เธอนะ โอ้ พวกเขาไม่อยากให้เธอมาร่วมงานปาร์ตี้นะบีส ทำไมพวกเขาถึงไม่ให้เธอเข้าไปนะ บางทีถ้าเธอได้ลองแบ่งปัน เธอจะทำอะไรนะบีส คราวนี้เธอพร้อมที่จะแบ่งปันแล้วเหรอ พวกเขาจะให้เธอเข้าไปไหมนะ ตอนนี้เธอก็เข้าใจแล้วบีส เธอจะสนุกได้เสมอถ้ารู้จักการแบ่งปัน ว้าว ภาพวาดสวยจังเลยหนูน้อย สำหรับอลิสใช่ไหม เธออิจฉาซินเดอเรลล่างั้นเหรอ หนูน้อย มีไอเดียอะไรที่จะทำให้เธอสนใจบ้างมา กำลังคิดจะเล่นใหญ่อยู่งั้นหรอ พวกเขากำลังเตรียมจัดงานวันเกิดให้เธอมาตั้งแต่ต้นน่ะ กลิ่นอะไรเหม็นจังเลยอ่ะซินเดอเรลล่า ใครจะเป็นคนรับผิดชอบกลิ่นเหม็นๆเนี้ย ถ้าไม่ใช่พวกเธอ งั้นใครเป็นคนทำ ไอเดียเจ๋ง แมสพวกนี้จะทำให้เราไม่ได้กลิ่น สู้ๆนะทุกคน พวกเธอทำได้ ฉันคิดว่าพวกเธอคงต้องจัดหนักแล้วล่ะ ใช้เครื่องสแกนดูดีกว่าว่ากลิ่นมาจากไหน ไม่จริงอ่ะ กลิ่นสุดเหม็นมาจากชีสของ Rapunzel นั่นเอง โอ้ไม่ ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทรากับบีสจะไม่สบายนะ โอ้ว้าว นั่นมันออกมาจากจมูกของเจ้าหญิงนิทราไม่ใช่เหรอ ทำอะไรกันน่ะ ฟัง Rapunzel สิ พวกเธอต้องพักนะ ยี่ พวกเธอจะแข่งกันเป่าขี้มูกงานเหรอ เกมจบลงอย่างไม่ค่อยสวยงามนัก ทีนี้พวกเธอก็เลยป่วยกันหมดน่ะ อย่างน้อยบีสและก็เจ้าหญิงนิทราก็ช่วยดูแลเพื่อนๆได้นะ เย้ เจ้าหญิงนิทราชนะเกมนี้ แต่ฉันคิดว่าอลิสไม่ ว้าว เจ๋งไปเลย รีโมทเปลี่ยนอารมณ์
Huh?
โอ้ไม่ ดูเหมือนสาวๆจะโมโหแล้วนะ
Uh-huh.
เฮ้ย รีโมททำให้พวกเขาหัวเราะกันใหญ่เลยอะ ฉันคิดว่าเจ้าหญิงนิทราต้องการให้เธอไปเร็วขึ้นนะหนูน้อย
Ah.
ว้าว ตอนนี้เธอตั้งใจสุดๆ ฉันคิดว่าเธอทำเสียงดังมากเกินไปนะบีส นี่มันสะดวกจริงๆ โอ้ไม่ เธอทำให้เขาเศร้า เจ้าหญิงนิทรา เธอต้องจัดการเรื่องนี้นะ โอ้ไม่ หนูน้อยโกรธมาก ฉันคิดว่าเรื่องราวมันไปกันใหญ่แล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้เธอไม่ต้องกังวลเรื่องอารมณ์แปรปรวนแล้วล่ะ พิซซ่าสำหรับวันฮาโลวีนหรอ อลิส ไอเดียเจ๋ง เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมชีสมันลอยอย่างนั้นล่ะ โอ้ไม่ ผีงั้นหรอ นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ไม่ ผีทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ อ้า แกะสลักฟักทองสำหรับฮาโลวีนหรอ บีส ไม่เอาฟักทองนั้นนะ Rapunzel คุกกี้พวกนี้ดูน่าอร่อยมาก เธอควบคุมผีด้วยรีโมทตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย เป่าลูกโป่งฟองอากาศสนุกจังเลย นั่นมันไม้กายสิทธิ์ของราชินีหิมะใช่ไหมอ่ะ เธอแน่ใจนะว่าเธอใช้เวทมนต์เป็นน่ะ ว้าว ลูกโป่งอันใหญ่มากเลย Rapunzel เธอต้องเอาเขาออกมานะ เธอต้องลองใช้วิธีอื่นแล้วล่ะ คิดอะไรออกบ้างไหม ใช่แล้ว เวทมนต์จะทำให้ลูกโป่งแตก โอ้ไม่ บีสกำลังลอยหายไปแล้ว ฉันคิดว่าราชินีหิมะอยากได้ไม้กายสิทธิ์ของเธอคืนนะ ลูกโป่งแตกแล้ว เยี่ยมมาก เธอช่วยบีสไว้ แต่เธอสองคนต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะ